ลูกรักของป๊าครับปากดีในโซเชียลแต่อะไรรู้ไหมครับเจอภาพของลูกรักของป๊าอ้าวมึงก็มานี่ว่าวันนั้นผมก็อยู่ไอ้วันที่แบบว่าให้ดอกไม้อะยืนชะโงกมองดูอุ้ยโอ้ยพอเห็นกันจอมพลังอุ้ยกัดฟันอุ้ยกันจอมพลังทำอย่างนี้กับป๊าได้ไงกันจอมพลังทำอย่างนี้กับป๊าได้ไง
ก็มีโอกาสได้เห็นครับตรงเสื้อเนี่ยมันมีคำอะไรเขียนอะไรเบ็ดเบ็ด นะไม่ใช่เบ็ดตกปลาแต่มันเป็นเบ็ดเบ็ดคนที่ เหมือนเป็นทีมงานหรือว่าเป็นพรรคพวกของฝั่งของอ่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับเริ่มออกมานะแสดงความคิดเห็นกัน นะผมก็เลยมีโอกาส ได้เข้าไปดูครับ ว่าแต่ละคนเป็นใครยังไงบ้างนะแต่จังหวะที่เข้าไปดูเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นครับตรงเสื้อเนี่ยมันมีคำอะไรเขียนอะไรเบ็ดเบ็ด นะไม่ใช่เบ็ดตกปลาแต่มันเป็นเบ็ดเบ็ดนะครับก็เลยเอ๊ะดูแล้วมันได้หรือเปล่าแบบนี้นะครับก็เลยมีการ แคปภาพนะนำข้อมูลในส่วนต่างๆที่ดูแล้วเนี่ยเอ้ยมัน มันผิดหรือเปล่านะมันมีความสงสัยนะครับก็เลยนำมามอบให้กับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านไตรรงค์ผิวพรรณนะครับในเสื้อเนี่ยเบื้องต้นนะผมซูมเข้าไปดูนะครับมีคำว่า คาสิโนด้วยแล้วก็สปอร์ต อะไรเนี่ย นะครับอ่า เนี่ยคาสิโน นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าความหมายคืออะไร นะครับแต่ก็เนี่ยฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดูด้วยนะครับผมมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าผมเนี่ยผ่านการตรวจสอบมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับตั้งแต่นครบาลนะหลายๆคนตัวผมเองเนี่ยสรรพากรผมก็เคยผ่านมาแล้วครับผมโดนมาแล้วครับ นะผมก็ไป declare ตัวเองจนผมผ่านมาถึงทุกวันนี้ผมพร้อมเสมอสำหรับการตรวจสอบนะผมมาอยู่ตรงนี้ผมมาช่วยชาวบ้านด้วยใจจริงผมไม่ใช่นักตีกินไม่ใช่นักรีดทรัพย์อย่างข้อความ <coughs> ที่มีเหมือนมีคุณหมอคนหนึ่ง ไปคอมเมนต์บอกว่าไอ้กันจอมพลังอ่ะมันทำเว็บพนัน นะทำไมไม่ตรวจสอบมันล่ะ ผมเนี่ยให้ทนายนะครับดำเนินการฟ้องเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมไปเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ตรงไหนแล้วที่ท่านคอมเมนต์แบบนี้ท่านลบโพสต์ปิดเฟซทำไมถ้าท่านมั่นใจว่าผมผิดท่านมาเลยครับผมพร้อมชน
เมื่อสักครู่ดูเป็นภาพที่ปรากฏ ข้อความ ไอ เอส บี แปดแปด แปดสามตัวแล้วก็เบ็ดนะครับ ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วก็คุณกันเอาเพจมาให้หลายเพจนะครับ ก็คงต้องดูข้อความประกอบด้วยนะครับ ว่ามีการพูดเกี่ยวกับเรื่องใดบ้างที่จะเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรนะครับ คงต้องมีการตรวจสอบต่อไป
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ